ก็มาเริ่มสตรีมมิ่งเลยนะครับ แล้วเราก็ไปที่ TikTok Share แล้วมาที่เชื่อมต่อไลฟ์ โอเค ได้เลยเตรียมไลฟ์เสร็จแล้วนะครับ ปักหมุดครับปักหมุด โอเค ทีนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วใช่ไหม โอเค โอเค วันนี้เราจะมาไลฟ์เกมอย่างดี เฮ้ย เอ้ยชึบ ผมไลฟ์สองหน้าจอเราต้องไปอีก
เสียงช็อต
Yes sir เพราะว่าชาร์จแบต เสียงช็อต ใช่ ชาร์จแบตก่อน
โหด จัด
มันต้องทนไปก่อนอะเสียงช็อตแบบเนี้ย เดี๋ยวค่อยแก้ทีหลัง เพราะว่าชาร์จแบตทีไรมันได้ยินเสียงช็อตอย่างเงี้ย ต้องทนอย่างนี้ไปก่อน ไลฟ์ก็เลยอาจจะไม่มีคุณภาพนิดนึง
เดี๋ยวเข้าไปนะ
ยังไม่ได้เข้าดิสเลย โอเค โอเค เดี๋ยวเข้าดิสอะ โอ้ย ใครมันอยู่ในดิสไอ้ฟ้างเต็มเลยวะ ไปชึบ โอเค ไอ้มาเข้ามาแล้ว ไป เราไปลุยสองคนเลย พ่อแม่เขาก็อยู่แป๊บเดียวไง ก็
โอ้ได้ยินไหม
ได้ยิน
เสียงกูเป็นไงบ้าง
เสียงในไลฟ์หรือเสียงไง
เสียงกูเนี่ยเสียงกูเนี่ย
ก็เสียงปกติ
อ๋อกูใส่หูฟังอันนี้ไงกูเลย ถามมึง
อ๋อ
แม่ง มึงจะพูดว่าอะไรนะตอนกูขับรถออกไปรถมาใช่ไหม
เขาบอกว่า stream
อ๋อ stream อ๋อกูนึกว่ามีรถมาเฮ้ยกูหันไป
เออแต่มีรถมาจริงๆนั่นแหละ
รถไม่งมา รถมาช้ากูไปได้กูชิว
แต่เขาไปไม่ได้เพราะว่ามีไอคิวกับไอเจอยู่มันหนัก โอเคเราไปเกมอะไรดีรีบไลฟ์เพราะว่ามันนี้แม่เขาใช้คอมนะครับ
อ่า อ๋อ
เราจะไปเกม
ติด
หลังเวลา3 นาฬิกาโอเคไป let's go
เอ้ยเล่นด้วย
เข้ามาดิ
แป๊บหนึ่งกำลังเข้า
ล็อบบี้เราต้องสร้างล็อบบี้ก่อนโอ้โห เข้ามาอาจจะมีกระตุกนิดหนึ่ง
ไม่น่านิดนะ
กระตุกเลย
หูฟังไม่ปิดอย่างแน่นนะ โอ้ยาก เปิดยากที่หายเลยก็ หูฟังปิดแน่นแต่
เดี๋ยว โอเค ไอ้มาร์คเขารอเองเข้ามานะ
เราเข้าแล้วเข้าแล้วมึงสร้างเลย
สร้างแล้วเองอ่ะต้อง
นะ
รอเข้าห้องมา
มึงเชิญมานะ
ไม่ มันไม่ได้มันเชิญไม่ได้ เฮ้ยหรือว่าอันนี้เริ่มแล้วมะเนี่ย
มึงเริ่มแล้วหรือเปล่า
เองเห็นห้องไหมเองเห็นห้องไหม เห็นห้องไหม
ไม่เห็นนะมึงต้อง
เออกล้ากล้ากล้าได้ยินไหมกล้า
ได้ยินทำไม
กล้าหนึ่งหนึ่งเฟซกับกูไหมกูซื้อรหัสใหม่มา
พีชเหรอ
เออ
โอ้ยพีช
เดี๋ยว
ทีมเราบอก
เอง
กล้า
เขา stream Roblox อยู่ เดี๋
เออมึงเข้าเฟซมา
ยวเล่นเสร็จก่อน ใจเย็น
เร็ว กูไปซื้อรหัสใหม่มาอยากลองเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อย อุ้ยยิงแม่งเอ้ยยิงเดี๋ยว
สตรีมเสร็จตอนไหน
stream แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ฮะ
stream แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เพราะว่าแม่เขาใช้โน้ตบุ๊ก
จะเล่นไหมหนิ
เล่นแต่ว่าอาจจะช้าหน่อย
เคเค
เดี๋ยวมาเขาออกเข้าใหม่อีกแป๊บหนึ่ง
อืม
เองสร้างเราเลย
โอเคได้
สร้างแล้วใช่ไหม
นะ
สร้างแล้วใช่ไหม
มึงเข้ามายัง เดินแล้ว
โอเคกดเลยกดเลย
สวย อื้อหือหูฟังดีจัด ติดโคตรแน่นเลย
ไหนมาร์กอยู่ไหนอะ
ว้าวฮัลโหล ก็อยู่นี่อีกห้องนึงไงมึงจำไม่ได้บอกมีปืนด้วย
อ๋อ
โอ้ยบ้าเอ้ยโดนอะไรที่
นี่ไปแล้ว ได้ไฟฉาย ไม่เห็นมีเขาไม่ได้ปืนว่ะ ต้องไปหา
ได้ปืนคนเดียวไง แต่ไม่มีกระบอกนะเพราะกูลืม ค่ะ
หาอีกหนึ่งกระบอก มีไหมวะ
มันไปต้องไปตรงเต็นท์เลยต้องไปตรงเราเกมไว้เกมไว้
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ
จ้าตามมา อยู่มึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงอยู่ เอ็งเดินไปแล้วใช่ไหมเออนี่
อืม จำได้ว่าต้อง ไปฝั่งนี้ก่อน
เคยเล่นแล้วเหรอ
เนาะเคยเล่นแล้ว มึงจำไม่ได้บอก
จำไม่ได้
ครับ เอ้ยเลยแล้วอ๋อยังไม่เลยยังไม่เลย อืม ตรงนี้จะมีปืนอยู่จำได้นี่ไงตรงเนี้ยก็เอ้ยตรงไหนวะ อันนี้มันกระสุนนี่หว่าแล้วปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหนไม่รู้แต่เจอกุญแจ
เจออะไรวะเนี่ย
กุญแจกับไอ้นั่น
สองคืออะไร
ปืนอยู่ไหนวะนี่กระสุน
ดาบเซเบอร์เหรออันนี้ดาบเซเบอร์เหรอ
นี่ไงกล้าปืนอยู่ในนี้อ้าวแล้วก็
ไหนวะ
อ่ะกดทิ้งไงวะ กดทิ้งอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ไปกระสุนตร
เฮ้ย
งที่นั่งนี่
กดทิ้งนี่คือคิวด้วยเหรอ
กระสุนอยู่นี่ก็ กล้ากระสุนอยู่ตรงนี้
เฮ้ย ถ้ากระสุนนี่มันกดเลยใช่ไหมอ๋อมันจะได้ใส่เฮ้ยเมื่อกี้อะไรตาแดง
ให้ระวังนะเว้ย
ตรงนั้นอะตาแดง
น่าจะหมดแล้วล่ะมั้ง หมดแล้วแหละ ไป
ถ้าเราเจอตาแดงเราต้องยิงใช่ไหม
ใช่ ยิงยิงถ้าอยู่ใกล้บ้านก็เข้าบ้านหนี
เราจะมาเจอตาแดง ผีตาแดง
โอ้กระตุก
ผีตานี ผีตานีหรือผีตาแดง
ผี
ผีตาแดง
ผีตาแดง แล้วก็เจอผีกระสือ
สงสัยมันชอบกินน้ำพริกตาแดง
อืมใช่เหรอ
อืมน้ำพริกตาแดง เข้าตาเลยตาแดง
กูรู้แล้วไอ้ภูมัน
เอ้ยเราขับรถได้ไหม
กลับไม่ได้ยังไม่มีเครื่องยนต์
อันนี้คือเราต้องขับรถหนีใช่ไหม
กล้าหลังหลังหลังกล้า
เฮ้ยยิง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  กูเลื่อนไปทางซ้าย เอ้ยเอ้ย
อืม ยิงแล้วยิงแล้ว
เออแล้วทีนี้
โอ้ยไหนวะโอ้ย
เขาจะฮิวเลือดยังไง
มันมียาอยู่นะ ต้องหา ยาหายา
เมื่อกี้มันบอกให้เลื่อนไปกดเลื่อนไปทางซ้ายคืออะไรกดคลิกทางซ้าย แล้วนี่คืออะไรหยิบฟิว
มีฟิว
เอาไปทำอะไร
มีถังน้ำมันตรงนี้ก็เก็บแล้ว
ฟิวเอาไปทำอะไรได้เขาเก็บมาอยู่เนี่ย
ตอนนี้ ไม่มีพลังงานใส่ฟิวลงไปได้ไหม ใส่ฟิวตรงนี้
ใช่ใช่
มันต้องไปใส่ตรงไหนวะ จำไม่ได้แล้วอ่ะกูไม่ได้มาเปิดตรงนี้ไอ้ภูมันมาเปิดอ่ะ
ใส่ฟิว ฟิว โอเคครับ
ไปแล้วบอก
ใช่แล้วต้องไปแล้ว
อืม งั้นเดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้
อืม
ใส่ฟิวตรงไหนวะ
ต้องไปหาฟิว
ไอ้ภูมันเปิดยัง
ไอมันต้องใช้ฟิวสองอันหรือเปล่า
ก็ฟิวในนี้ก็มีนะสองอัน น้ำมันก็ทิ้งไปก่อน
เฮ้ยตาแดง
อืม เราไม่อยู่ใกล้มันนะมันก็ไม่นี่อ่ะ
เชื้อเพลิงเอาไปทำอีหยัง
มันใส่ไม่ได้ มันต้องใช้อะไรวะพวกนั้นมันหยิบได้ยัง ไงวะมันต้องใส่ตรงไหนอะ แล้วค่อยอ่ะ
เอ่อ
มันก็เปิดไม่ได้ เดี๋ยวไปเช็ครอบรอบนี้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อมี อืมอืม มันจะมีที่ใส่นะ เอ๊ะตรงนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ไงด้านหลัง นี่เปิดแล้วค่ะ สวยไป
สวิตช์แล้ว
เอ้ยมีด้านหลังนี่หว่ามีด้านหลังอยู่ก้านี่มันมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่
คือมันให้ทำอะไร
มีน้ำมันอีกอัน แป๊บนึง ด้านหลังมีน้ำมันอีกอันหนึ่งแต่ยังไม่จำเป็น
นี่คือเราต้องเอาฟิวมาใส่ด้านล่าง ไม่มีพลังงานมันยังบอกไม่มีพลังงาน
ไม่ต้องไม่ เอ้ยเปิดสวิตช์ก็ไม่ใช่เหรอ
มันยังไม่มีพลังงานอยู่ ใส่น้ำมันราดลงไป
เดี๋ยวนะไป
ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน เราต้องไป
ด้านหลังนี่แหละ
เฮ้ยตาแดงตาแดง
เฮ้ย ใส่ฟิวส์ด้านหลังเสร็จแล้ว
ตาแดง
สวยเสร็จแล้ว
ไอเอ้าเดี๋ยว
วิ่งกลับ
เองใช้ได้ยังเนี่ยไอพลังงานนะ
ต้องใส่ฟิวส์ด้านหลังสองอัน
อ๋อไอฟิวแล้วไอฟิวอีกอันนึงเอาไปยัง
อืม เก็บของมาก้า
ฟิว เฮ้ยอ๋ออันนี้เอาไปใส่รถใช่ไหม
โอเค แอร์สีเหลือง
โอเคเฮ้ยกุญแจเอามาทำอะไรอ่ะ
แล้วฟิวส์ที่เหลือมันไว้ทำสวย
กุญแจเก่า
เอาไว้เปิดประตูรั้วที่อื่นต่อ
ไหนน้ำพริกตาแดงอยู่ไหนน้ำพริกตาแดงอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
ใส่ เฮ้ย
เฮ้ยน้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาแดง ไอ้มาเขา เดี๋ยวสวย
สวย เปิดไม่ได้วะใส่เลยก็
ไหน
กล้าใส่ใส่
รถยนต์ รถยนต์อยู่ตรงไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ข้างหลังเหรอ
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
อ๋อนี่ไง แล้วก็กุญแจเอามาใส่ตรงไหน กุญแจมาใส่รถเหรอ
เดี๋ยวนะน้ำมัน
ฮะ แล้วทำไมเขามานั่ง
สภาพเครื่องยนต์แล้วใส่น้ำมันตรงไหนวะ อืมเจอละ
น้ำ เออ เกือบบอกว่าน้ำยนต์ละ
น้ำโยน
เดี๋ยวแล้วกุญแจเอามาทำอะไรได้เนี่ยเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนไหม
เฮ้ยไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้งทิ้งทิ้งไอ้เนี่ยแหละน้ำมันหมดละกูเติมหมดละ ทิ้งไป กล้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะกล้า
เราจะไปเซมอยที่ไหนดี
ไปกูไปเอาน้ำมันด้านหลังนั่นก่อน มีน้ำมันด้านหลังนั่นอีกหนึ่งอัน แต่กระสุนจะหมดแล้วกระสุนจะเหลือหนึ่งนัด
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเขาไปสำรวจตรงที่อื่นก่อนนะ
อืม นี่ไงน้ำมัน น้ำมันคืออะไรวะ น้ำมันมี30
เออ กรงนี้มันตันรอบนี้แค่นี้ เอ้ยเอ้ยไฟฉายหมดชิบหายแล้ว ไฟฉายหมดไอ้มาร์คอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงไอ้มาร์คมาเติมไฟฉายไงวะ
มันเติมไม่ได้
เอาทีนี้ก็เราต้องทิ้งอย่างเดียวเหรอ
น่าจะต้องทิ้งอย่างเดียว มันใส่ฟิวส์ได้ปะวะใส่ฟิวส์ใส่ไฟฉายไม่น่าได้มั้ง
เตรียมยิงไอ้ตาแดงไอ้ตาแดงไอ้ตาแดง ตาแดง ตาแดง
อืม เหลือหนึ่งนัดแล้ว กล้ามึงเหลือกี่นัด
เหลือสอง
ถ้าไปเปิดประตูตรงนั้นชัวร์เลยกล้ามาเปิดประตูตรงนี้ดิ โอ้กระตุก
ไอ้ตาแดง ตาแดงแม่งกระตุกจัดเลย
กระตุก เปิดประตูตรงนี้ได้ไหมกล้า
เออใช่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 
สวย สงสัยน่าจะต้องขับรถบักก้า
เฮ้ยฟ้าแลบ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นไรเอาไม่ใช่
ตอนแรกแป๊บ โอ้ยเราไม่อยากฟัง
จ๊ะเอ๋มีใครอยู่ไหมจ๊ะ
อืมมีของไหมก้า
เดี๋ยวดู
ต้องการกระสุนนะต้องการกระสุนไม่จำกัด
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเปียโน
เฮ้ยตาแดงตาแดง ตาแดงตาแดง ตาแดง ตาแดงไอ้มาร์คไอ้มาร์คเขาไม่มีกระสุนนะมาร์ค
ยิงแล้วยิงแล้ว แดงแป๊ดเลยเลือดเหลือเท่าไหร่มัน
ยิงไม่โดนสักนัดเลย
โดนอีกรอบน่าจะตายกู กระสุนหมดแล้วเฮียต้องหากระสุนว่ะ
จำเป็นที่จะต้องหา
มันเข้ามาเยอะเฮ้ยไงมันเปิดลิ้นชักได้ก็ มันเปิดพวกลิ้นชักได้
เดี๋ยวต้องหากระสุนก่อน
เผื่อหาของอันนี้มีกระสุนสองนัด แต่กูโอ้
สวยเอาไปเลย
ย กล้ามึงถือน้ำมัน
สวย เขาได้กระสุนแล้ว
หน่อยดิ กูไม่มีของถืออะ น้ำมันไว้ก่อนแล้วกันไปเก็บกระสุนมาใช้ก่อน ตอนนั้นอะ จำได้เลยภูแม่ง เนี่ย ต้องค้นตู้เผื่อมันมีของไม่มีช้อนส้อมอะไรวะเนี่ยลิ้นชักนี่หว่า มันเปิดตู้เย็นไม่ได้หรอหาของกิน
เฮ้ยเจอไฟฉายสวยเลย
กระสุนมีอยู่สองนัด reload ก่อน อย่าลืม reload เดี๋ยวกูตาย ห้องน้ำมีอะไรหรือเปล่าดูไม่ได้
เฮ้ยเจอกระสุน
เฮ้ยมีชั้นใต้ดินด้วยก็
สวยเลย นี่คืออะไร
ชั้นใต้ดินมีน้ำมัน67%
ในนี้มีกี่
อะไรอ่ะชุดอุปกรณ์ซ่อม อ๋อนี่ไงอันนี้ไว้ซ่อมรถ อุ้ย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 
เอ้ยได้อยู่ใช่ไหม
โอ้โหไอ้บ้า อ๋อมันรีเลือดให้เองค่ะถ้าขอบจอมันหายแดงแปลว่าเรารีเลือดเต็มแล้ว มันต้องตีเราสองที
อันนี้สำรวจด้านบนหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูด้านล่าง
ด้านล่างอะมีชุดอุปกรณ์มืออะมีอันเนี้ยแต่กูยังเก็บไม่ได้เพราะของกูเต็ม
ไหนไหนอันไหนเดี๋ยวเขาเก็บเอง
แต่กูจะ
โอ้นี่
ด้านล่างอะก็มันอยู่ด้าน
เดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเอง
จะตายแล้วเนี่ยเฮีย ผีแม่งเกิดได้ทุกที่อะที่ถ้ามันมืดอะ
โอเคมาร์ค อยู่ไหนเขาเอาเดี๋ยวเขาเอาของไปทิ้งไว้ให้
ไม่ใช้หมดประโยชน์ละ หมดละ อยู่ด้านในอยู่ในบ้านอยู่ตอนนี้กูกำลังดูทั่วอยู่
เดี๋ยวเขาเอาไปทิ้งที่ไอ้โรงไอ้ ที่รถนะ เพราะเขาต้อง
เออโอเคได้ได้ได้
ปิดไลท์และเซมอยไปก่อนละ
กูก็ไปเหมือนกันแต่ถ้ามึงไปกูเล่นคนเดียวไม่ไหวหรอก ของมันเต็มเฮียแล้วแม่งเก็บของไม่ได้เลย
คนที่กำลัง ดูอยู่ก็คนดู14คนตอนนี้ก็ ไว้เจอกันพรุ่งนี้
มีคนดูด้วยเหรอ
<laughs> มี ตอนแรกก็ไม่มีหรอก
เห็นช้อน คนดูนี่เก่ง
โอเคเดี๋ยวเขาทิ้งของไว้ให้
อืมไม่ต้องทิ้งหรอกกูไม่ได้เล่นต่อละ
โอเค
เกมนี้เล่นคนเดียวมันยากเพราะว่ามันเก็บของคนเดียวไง มันของมันเต็มไวเฮียมันเล่นยาก
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาไลฟ์พรุ่งนี้ใหม่ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
โชคดีครับ
เฮ้ยแม่งตอนแรกคนดูอยู่0คน แล้วสักพักแม่งมาจากไหนไม่รู้20กว่าคนเลย แล้วก็ลดเรื่อยๆมั่ว
โหดมาก
พี่เล่นกัน2คนแบบเงียบๆไงแบบ แบ็คแมนไง